วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็ ขับรถมาเที่ยวเมืองจันทบุรีกันนะครับ อันนี้เป็นตลาดค้าพลอยเก่า นะครับ นี่ก็จะบังคับเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า เห็นไหมครับ โซนเนี้เป็นโซนพลอยทั้งนั้นเลย เจมส์มาร์เก็ต นะครับ ก็ลองดูนะครับ ยังมีความเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเมืองเก่าอยู่นะครับ ของจันทบุรีนะครับ สมัยผมเป็นเซลล์เมื่อ สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้ว หน้าตาของเมือง ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงไปเลย นะครับ ถนนก็จะเป็นโค้งๆอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ ห้ามจอด แต่เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่เกี่ยวกับร้านค้าขายพลอย ที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักที่สุดนะครับ โอเคครับ โรงเรียนตังน้ำนะครับ ซ้ายมือผมเนี่ยเป็นโรงเรียนจีนเก่าแก่นะครับ เออ ตังเองนะครับ